เรื่องของแรงงานชาวเมียนมานะครับ แต่ว่าข่าวต่อไปนี้เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ฝั่งพม่าหรือเมียนมาเขาสู้รบกัน
ครับ
มีหลายคนที่ลักลอบข้ามพรมแดนมาที่เมืองไทยนะครับ ถึงขั้นต้องมานั่งอัดกันอยู่ในรถ2คัน คันละ 8 คน แล้วก็ขับพาลงไปที่ภาคใต้ แต่ว่าสุดท้ายตำรวจทางหลวงไปไล่ล่าแล้วก็จับมาได้ฮะ เดี๋ยวต้องฟังเหตุผลกันนะคุณผู้ชม
ครับ
นี่ครับ รถสีขาวขับนำไปแล้วรถของเจ้าหน้าที่ก็ขับไล่ล่าติดตามนะครับ
อืม
ตั้งแต่ที่อำเภอเมืองปัตตานี หลังจากได้รับแจ้งว่ามีการขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ลงไปที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ในเวลาต่อมาเจอรถต้องสงสัยอีก1คันเป็นกระบะสีเทา ทะเบียนปัตตานีครับ สุดท้ายแล้วไปตรวจสอบจับมาได้ทั้ง2คันนะครับกระบะเทาเนี่ยคนขับชื่อว่ามะโจ
นี่
เป็นชาวนราธิวาส ส่วนฝั่งของรถคันสีขาวครับคนขับชื่อว่ากูมะซัมรี
ฮะ
ฝั่งของกระบะเนี่ยมีแรงงานนั่งอัดแน่นมา 8 คน
ครับ
ฝั่งของคันสีขาวนั่งมา 7 คน
โอ้โฮ
นะฮะ
นี่ๆๆ
แล้วเห็นบอกคันขาวที่เห็นว่าไปจอดอยู่ตรงเกาะกลางถนนเนี่ยเสียหลักตอนหลบหนีด้วย
ครับ เออ
นะครับ ตอนที่ตำรวจกำลังไล่ล่า พอไปคุยกับคนขับทั้งสองคน เขาบอกว่ามีหน้าที่ไปรับชาวเมียนมาจากป่าละเมาะใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมฉลุงที่บางกล่ำสงขลาครับ แล้วคนว่าจ้างชื่อว่ากูหาฟิตสบูโดอายุ 29 ปีเป็นชาวนราธิวาส จ้างให้ตัวของมะโจเนี่ยมาขนแรงงานต่างด้าวไปส่งที่ภาคใต้ จ่ายค่าจ้าง 7,000 ส่วนกูซัมมารีได้แค่ 5,000 บาทนี่จ่ายค่าจ้างไม่เท่ากันด้วยนะฮะ
ครับ
ส่วนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาทั้งหมดที่หลบซ่อนมาในรถทั้ง2คัน 15 ชีวิต เขาบอกว่าเหตุผลจริงๆแล้วไม่ได้อยากมาอยู่ที่เมืองไทยนะแต่ขอเมืองไทยเป็นทางผ่านหน่อยได้ไหม
ครับ
อยากจะไปหางานทำที่มาเลเซีย แล้วก็เสียเงินให้กับนายหน้าตีเป็นเงินไทยเลขกลมๆเนี่ย 87,000 ต่อคนนะครับ ลักลอบพากันเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติแถวแถวแม่สอดจังหวัดตาก หลังจากนั้นก็แวะพักตามจุดต่างๆเพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่ ใช้เวลาในการเดินทาง 10 วันเศษๆแล้วนะครับ
โอ้
จนมาถึงที่สงขลาเตรียมจะข้ามต่อไปยังมาเลเซียนะฮะแล้วหนึ่งในชาวเมียนมาที่ถูกจับคุณผู้ชมเชื่อไหมหน้าที่การงานเขาดีมากเลยนะเขาเป็นวิศวกรนะครับ
อา
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าต้องหนีแล้วครับ
ครับ
อยู่ไม่ได้แล้วฝั่งเมียนมาเขาทำสงครามกันหนักมากๆก็เลยอยากจะไปหางานทำที่มาเลเซีย คือ มาแบบนี้มันก็ผิดอยู่แล้วนะเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
อืม ครับ
คือถ้าคุณเข้ามาแบบถูกต้อง
อืม
นะแล้วคุณจะไปต่อที่มาเลอันนี้เราไม่ว่าเลยแต่นี่ลักลอบเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นเบื้องต้น2คนที่ถูกจับเป็นคนขับโดนข้อหาหนักๆนะฮะก็คือร่วมกันให้ที่พักพิงแล้วก็พาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองไทยส่วนคนจ้างเดี๋ยวขยายผลต่อโดนเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ อืม ครับแรงงานเองก็ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้ถูกกฎหมายจะดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ